Okay, HooK Sing Showcase.
On Stage.
ท่านนะครับเข้าสู่ สิงห์ Showcase สู้กดสดทุกยกนั่นเองต้องบอกว่าเน้นคำว่ามันด้วยนะฮะ
มันเฉยๆไม่ทำสิพาน้องๆที่ชนะเลิศครับก็คือ The Best Showcase 2 เดือนนี้เนี่ยไป
สวัสดีครับ ผมเทียนชัยเจตประเวศนะครับ ชื่อพี่หมีนะครับ
ครับผม
ก็เป็นโปรดิวเซอร์ทำพวกเรียบเรียงแล้วก็ทำทำนองแล้วก็ดูแล
สวัสดีครับพี่ใหญ่นะครับอาทิตย์สาระจุฑาครับคือจริงๆออกตัวไว้นิดนึงครับจริงๆวันนี้ตรงนี้ควรจะเป็นที่นี่นะครับวันนี้พอดีไม่ผ่านสภาพความฟิต
ครับผม
เลยต้องมาคงตอบเป็นในเชิงนามธรรมนิดนึงแล้วกันนะฮะก็คือคงต้องรัก
ร่วมกัน ผมอยากถามว่าไอ้การเปลี่ยนไปของ คนฟัง
ที่ยืนก็ลำบากลองหาคอนเทนต์ใหม่ๆลองหาคอนเซ็ปต์ใหม่ๆนะครับที่ฝากไว้แต่ฟังดีฟังดีครับ
ก็แปลว่า พี่เต๋าบอกว่าอยากจะให้เพลงก็ไม่ถูกจำกัดว่า
เรดิโอเคเนี่ยก่อตั้งมาประมาณ 4 ปีนะครับขึ้นปีที่ 5 แล้ว แล้วก็ OK HooK เป็นส่วนหนึ่งของ Radio OK ด้วย ซึ่งก็เป็นคลื่น satellite radio นะครับคือยิงผ่านดาวเทียมไปแล้วก็ไปที่สถานีเครือข่าย เรามีทั้งหมด 30 สถานีสำหรับ OK HooK นะครับ แล้วก็เปิดออกอากาศ 24 ชั่วโมง เห็นข่าวจากทางหนังสือพิมพ์ที่มีวงดนตรีที่เข้ารอบสุดท้ายเป็น Best Showcase เมื่อเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาลงมาเริ่มเลยดีใจ
ครับ ทั้งหนังสือพิมพ์มีทั้งโทรทัศน์นะครับเยอะมากๆ
มี มีมิวสิกวิดีโอให้บันทึกเสียงจริงๆ กับโปรดิวเซอร์ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เรา treat แบบ artist เลย ถ้าส่งเข้ามาแล้วมัน turn pro ไปแล้วเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง อย่างน้อยที่สุดเขาอาจจะมีพี่ๆอย่างเมื่อกี้พี่ใหญ่ก็บอกว่าไปอยู่กับพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่ใหญ่อยู่สหภาพดนตรี
ผมว่าไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
พี่หมีก็มีค่ายของตัวเองอะไรอย่างนี้เป็นต้นเราก็เปิดโอกาสให้ทุกค่ายได้เข้ามาช้อปปิ้งนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นอีกครั้งหนึ่งที่สนับสนุนนักดนตรีทั่วประเทศด้วยครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือนะครับให้กับทั้งพี่ปุ๋ยโชคชัยเจริญนะครับและก็คุณภาวินีดารีพัฒน์นะครับผู้บริหารงานโฆษณาบริษัทรุ่งโรจน์เทรดดิ้งจำกัดนะครับ
คำทำเราอยากรู้ว่ายิ้มทำไม ยิ้มละไม ยิ้มทำให้เรา ผูกพันยิ้มทำให้คนได้รักกันโลกนี้ช่างสวยงามหัวใจอยากให้เรามายิ้ม อยากให้เธอได้ยิ้ม อยากให้
แล้วลวงตาที่เธอ อาจไม่มีเหตุผลแต่ฉันรู้ว่ามันใช่ เธอเติมเต็มให้ฉัน ของเธอรู้ไหม ดูแลเธอใจ
ใจมัน ความรักมีไม่เท่ากัน ฉันก็พอจะเข้าใจ ฉันว่าเราได้ควร ยอมรับให้เธอแต่ฉันจะรอยังไงสักเพียงไหนใจจะมันละลายจะมันชิดกับความเหงาฉันทนทนไม่ความปวดร้าวกับเรื่องของเรา นานเท่าไร ก็เพราะว่าฉันยัง ต้องการเธอ
ก็ลองมาดูครับ ถ้าชนะก็ยินดีด้วย ถ้าแพ้ก็ลองใหม่ครับผมก็เชิญชวนนะครับ อยากให้ทุกคนมา แสดงความสามารถของตัวเองกันเยอะๆครับผม
ที่ดีอยู่แล้วขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ใครที่กำลังพัฒนาขอให้พัฒนาได้อย่างรวดเร็ว และใครที่ยังต้องแก้ไขขอให้หาทางออกได้เร็วๆนะคะ
ให้หลากหลายทุกๆแนวนะครับ ลองเลือกมาใช้กับตัวเองปรับใช้นะฮะ เป็นทางลัดที่ดีที่สุดอีกทางหนึ่งเหมือนกัน
คุณครับ
โอเคแน่นอนว่าโอเค HooK จะเปิดให้นะคะ ก็ใครที่สนใจส่งเข้ามากันเยอะๆนะคะ
โปรเจกต์อะไรดีๆ อย่างนี้เนี่ยแล้วก็รู้สึกดีมากๆครับ ก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณทางสิงห์นะครับ
สนุกดีครับ แล้วก็ น้องๆทำงานกันน่าสนใจครับ โอเคครับ
รู้สึกว่างานแบบนี้อยากให้มีบ่อยๆครับ มันเป็นงานที่มีประโยชน์สำหรับ วงดนตรีรุ่นใหม่ๆนะครับ ต้องขอบคุณทางสิงห์ด้วยนะครับ ที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ มีวงใหม่ ๆทำให้ พวกพี่ๆเนี่ยได้พบน้องๆรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับ รู้สึกมันเป็นประโยชน์ทั้งสองทางครับขอบคุณครับ
ก็รู้สึกว่า เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้ น้องๆนะครับ ได้มีโอกาสได้มีเวที แสดงออกทุกวันนี้ต้องบอกว่า รู้สึกดีใจมากนะเวทีมันค่อนข้างเปิดกว้าง ยังไงก็ อวยพรให้น้องๆโชคดีขอบคุณครับ
โอเค HooK สิงห์ Showcase on Stage
ไม่ใช่ฝันอย่างเดียวนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีกับการส่ง demo ครั้งนี้ครับ แล้วเจอกันในวงการเดียวกันกับเรา
น้องๆที่เล่นดนตรีอยู่นะครับ มีผลงานอยู่ไม่ต้องเก็บไว้ฟังคนเดียว เอามาให้เพื่อนๆที่เป็นวัยรุ่นทั่วประเทศได้ฟัง 30 สถานีทั่วประเทศเนี่ยเยอะเพียงพอแน่นอน แล้วนอกจากนั้นก็ฟังได้ทาง จานรับดาวเทียม C band KU band อินเทอร์เน็ตก็ฟังได้นะครับ ก็ทำงานของตัวเองแล้วก็เอามานำเสนอเผยแพร่ไป ถ้าโชคดีมีโอกาสได้รับการคัดเลือกก็จะได้ทำซิงเกิลของตัวเอง ได้เข้าสตูดิโอดีๆ ได้เจอพี่ๆนะในระดับอาชีพในระดับประเทศนะครับ ก็อยากให้น้องๆมีผลงานแล้วส่งเข้ามาที่ OK HooK เข้าไปดูที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับ www.radiook.co.th แล้วเจอกันนะครับ